สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในลักษณะรูปร่างสีของดอกไม้นะคะ ดอกไม้แต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกันทั้งลักษณะ ที่เล็กใหญ่ไม่เท่ากันหรือมีสี มีทั้งสีสีแดงสีขาวสีเหลืองสีชมพู และสีอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งกลิ่นดอกไม้ ที่มีความหอมไม่หอมและไม่มีกลิ่นเลย เด็กๆเห็นไหมคะว่าดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่มากเลยนะคะเด็กๆอ่าเมื่อเด็กๆรู้จักความแตกต่างของรูปร่างสีและดอกไม้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะเปิดหนังสือไปในหน้าที่ยี่สิบสามค่ะ สีของดอกไม้ ฟังข้อความพร้อมพูดตามครูลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพให้สมบูรณ์แล้วคัดตามรอยปะ อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ดอกกุหลาบสีแดง ดอกกุหลาบสีแดง อ่าเห็นไหมคะในรูปภาพก็คือดอกกุหลาบ เขาจะให้เด็กๆเนี่ยลากเส้นตามรอยปะ เด็กๆก็ลากไปเลยนะคะ ค่อยๆลาก เมื่อเด็กๆลากเสร็จแล้วเนี่ย ก็ระบายสีรูปภาพให้เป็นสีแดง ก็จะได้ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ อย่าลืมเขียนคำว่าดอกกุหลาบด้วยนะคะ ดอกกุหลาบจะมีหนามนะคะลูกเด็กๆอย่าไปจับดอกกุหลาบนะคะ หนามอาจจะทิ่มมือเด็กๆได้นะคะทำให้เกิดอันตราย อ่าเด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาภาษาไทยขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่สามสิบค่ะ หน้านี้นะคะ ลากเส้นตามรอยปะนะคะลูก ก็ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆก็ลากตามรอยปะ ในรูปภาพข้างบนจะเป็นรูปนกหวีดนะคะ ที่ไว้สำหรับเป่า เด็กๆก็ฝึกเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ สำหรับใบงานกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานรูปภาพดอกไม้ขึ้นมานะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพดอกไม้จำตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆอยากระบายสีเป็นรูปสีอะไรก็ระบายตามจินตนาการเลยนะคะ อันนี้คุณครูระบายมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างค่ะ เด็กๆจะทำหลากสีแบบคุณครูก็ได้นะคะ มีให้ครบทุกสีเลย สวยงามแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ